สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ลักษณะของคนราศีธนู ราศีธนูคือคนที่เกิดในช่วงวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม ราศีที่ 9 ของจักรราศีที่มีความเกี่ยวข้องกับปรัชญา อุดมการณ์ ศาสนา ความเจริญเติบโตทางวิญญาณ การมองโลกในแง่ดี รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดี การวางแผนล่วงหน้า การเดินทาง อิสระในการเคลื่อนไหว กิจกรรมนอกบ้าน ความมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม ศีลธรรม จินตนาการ แรงบันดาลใจ ไหวพริบ สติปัญญา ลางสังหรณ์ ความยินดี เรื่องรักใคร่ ธาตุราศีธนูจัดอยู่ในธาตุไฟ เปรียบได้กับหมู่ดาว เทียนสว่างไสวนับพันดวง ไฟสามารถทำให้สสารแปรรูปได้ฉันใด ชาวราศีธนูก็สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลับเป็นดีได้ด้วย การมองโลกในแง่ดีของพวกเขา ปลายธาตุหมายถึงความสามารถในการปรับตัว ชาวธนูจึงสามารถปรับตัวเข้าได้ทุกสถานการณ์แม้ในทางโรคหรือจิตใจ นิสัยประจำราศีธนูด้านดี ซื่อตรงและเปิดเผย มองโลกในแง่ดี เชื่อในโลกของวิญญาณ กระตือรือร้น มีแรงบันดาลใจ เบิกบาน ไปตามดวง ไม่ดิ้นรน ไม่ผูกพยาบาท ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนมีความสุข มีความรู้สึกทางเพศสูง ด้านลบ ช่างเถียง อยู่ไม่สุข เป็นนักพนันในหัวใจ อาจชอบจนคลั่ง เลือดร้อน ช่างเทศนาสั่งสอน ไม่ผูกมัด กลัวความรับผิดชอบทุกอย่าง ฟุ้งซ่านและโง่ ตามใจตัวเองมากเกินไป ความลับของชาวธนู ลึกลงไปในตัวของชาวธนู คือคนที่ต้องการเป็นอิสระ หุ้นส่วนที่ขี้หวง คนที่มีแนวคิดหัวโบราณ และเจ้าขุนมูลนายทั้งหลาย ที่ชาวธนูทำการติดต่อด้วย พึงตระหนักไว้ให้ดี ชาวธนูที่ถูกปิดกั้นในชีวิต หรือความรักไม่ว่าจะโดยใครหรือสาเหตุใดก็ตาม ชาวธนูคนนั้นจะไม่มีความสุขเลย แม้สีหน้าท่าทางเขาจะดูยิ้มแย้มตลอดเวลาก็ตาม สัญลักษณ์ของชาวธนูคือครึ่งคนครึ่งม้า ซึ่งเปรียบได้กับความเหลื่อมล้ำระหว่างร่างกายและจิตใจของชาวธนู ดาวเกษตรกับผลกระทบของมัน ดาวเกษตรของราศีธนูคือดาวพฤหัส ดังนั้นคนที่มีชะตาเกิดในราศีธนูมักเป็นคนร่าเริง รักสนุก มีเมตตา และมีความยุติธรรม ในเชิงดาราศาสตร์ ดาวพฤหัสคือดาวแห่งการกุศล ในเชิงจิตวิทยา ดาวพฤหัสจะเกี่ยวกับสติปัญญาและแนวทางสู่จิตวิญญาณ สิ่งนำโชคของชาวราศีธนู สีได้แก่น้ำเงิน ฟ้าสด ม่วง ขาว ต้นไม้ได้แก่ ไม้กก โอ๊ก ต้นไทร น้ำหอมได้แก่กลิ่นต้นหางจระเข้ อัญมณีได้แก่โกเมนไพฑูรย์ โลหะได้แก่ดีบุก ไพ่ทาโร่ได้แก่ The Temperate สัตว์ได้แก่ม้า สุนัข ลักษณะทั่วไปของชาวธนู หนุ่มธนูรูปร่างลักษณะมีโครงสร้างที่แข็งแรงและมีพลัง เคลื่อนไหวรวดเร็วแม้จะไม่สง่างาม กะโหลกใหญ่ใช้มือและแขนเพื่อออกท่าทาง ดวงตาแวววาวสดใสที่มักพราวไปด้วยอารมณ์ขัน พฤติกรรมและนิสัยเป็นนักเสี่ยง ปากตรงกับใจ ชอบสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย มีความจำแม่นยำอย่างน่าประหลาด จดจำข้อมูลได้ดี แม้ว่าจะชอบลืมข้าวของเอาไว้ที่ไหนประจำ ไว้ใจคนจนกว่าจะผิดหวัง เล่าเรื่องตลกได้ขำกลิ้ง และมักเดินมุกตลกทำให้ยิ่งขำมากขึ้น อาจไม่รู้จักกาลเทศะแต่ก็ไม่ได้คิดร้าย ชอบศึกษาเรียนรู้ สาวธนูรูปร่างลักษณะใบหน้ารูปไข่ หน้าผากโหนกและคางแหลม รูปร่างสูงสมส่วน ดวงตาสดใส แวววาวเปิดเผย ไม่หลอกแหลก การยืนอย่างมั่นคงสง่างาม พฤติกรรมและนิสัย ซื่อสัตย์ มีความสุขกับอิสรภาพและการเดินทาง จะหัวเราะให้กับความโชคร้าย และความผิดพลาดของตนเองแม้กระทั่งในยามหงุดหงิด โกรธถ้ามีใครระแวงในความซื่อสัตย์ของเธอ ใจดีและไม่ค่อยรู้กาลเทศะ หากถูกหลอกในเรื่องความรัก แต่ไม่ถูกหลอกในเรื่องการใช้ชีวิต อาชีพที่เหมาะสม ทุกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและความรู้ในภาษาต่างประเทศ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้และสติปัญญา เช่นอาชีพครู ทนาย หรือนักเขียน ชาวธนูใช้ทั้งแรงกายและสติปัญญาในการทำงาน เช่นงานการรักษา ชาวธนูกับความรัก ความรักคือการผจญภัยที่แสนโรแมนติกของชาวธนู พฤติกรรมยามรัก มีความสุขกับความรักไม่รู้จบในสถานที่ต่างๆ ช่างคิด ต้องการคนที่เสมอกันด้านปัญญาความคิด ซื่อสัตย์ต่อคนรักสุดๆ มีความสุขกับการแสดงออกซึ่งความรัก มีความสุขเมื่อถูกรัก ใจกว้างและอารมณ์ดี ความคาดหวังไม่ถูกผูกมัด รู้สึกมั่นคงในความรัก มีอิสระในการเคลื่อนไหว ไม่มีวันถูกกล่าวหาว่านอกใจโดยไม่มีความเป็นจริง มีความสุขเร้าใจและสนุกสนานด้วยคนรัก ชาวธนูกับเซ็ก ชาวธนูมองว่าเซ็กเป็นการผจญภัยอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนุกสนาน และน่าสำรวจ เวลามีความสัมพันธ์กัน ชาวธนูจะเป็นคนอบอุ่นน่ารัก และเป็นเพื่อนที่วิเศษมาก ชาวธนูมักมีความสุขกับการกอดจูบลูบไล้ อ้อมกอดที่อบอุ่นและรักใคร่เปรียบเหมือนพระพรหมที่ให้ความมั่นคงแก่พวกเขา การได้ศึกษาความรู้ในเรื่องเซ็กก็จะเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน หากต้องการให้สัมพันธภาพทางเพศยืนยาวไปนานๆ ราศีคู่ธาตุ ราศีเมถุนคือราศีคู่ธาตุของราศีธนู ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของสองราศีนี้จะขรุขระบ้าง แต่ชาวธนูจะสามารถเรียนรู้จากชาวเมถุนถึงวิธีสังเกตการรับรู้ในรายละเอียด ดังนั้นชาวธนูจึงสามารถเป็นผู้ชักนำและส่องทางให้ผู้อื่นได้ แทนที่จะชี้นำด้วยคำพูดธรรมดาธรรมดา กิจกรรมยามว่างของชาวธนู การพนัน การแข่งรถ กีฬาเสี่ยงๆ การเดินทาง การสำรวจ การถอดรหัสเรื่องลี้ลับ การแก้ปัญหา การพูดภาษาต่างประเทศ การเลี้ยงสัตว์ สิ่งที่ชอบและไม่ชอบของชาวธนู ชอบอิสระในการกระทำ ความคิดที่หลากหลาย การเคลื่อนไหวตลอดเวลา อาหารและเครื่องดื่ม น้ำหอมและเครื่องประทิวผิว จับฉลากลอตเตอรี่ งานปาร์ตี้ การเกี่ยวพาราสี ไม่ชอบความไม่เห็นชอบจากผู้อื่น การให้คำมั่นสัญญา มันคงปลอดภัยเกินไป การถูกกักบริเวณ การบริหาร เสื้อผ้าครับถูกสงสัยในความซื่อสัตย์ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ